เบื่องาน <laughs> โอ้อย่าเพิ่งเบื่อนะบอกได้เลยนะ ถ้าใครคิดกำลังจะไปสมัครงาน นะคะช่วงนี้ยังไม่ได้นะ มีคนแข่งมีคู่แข่งมีคนขัดแข้งขัดขาหรือถ้าได้ก็จะได้ไปร่วมงานกับคนที่ไม่น่ารัก เกรงว่าจะอยู่ไม่นานนะคะอย่าเพิ่งเบื่องานที่เก่านะคะอดทนอยู่ที่เก่าไปก่อนถ้าใครเบื่องานก็ต้องอดทนหรือการเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานวันนี้ระมัดระวังนะคะมีคนขัดแข้งขัดขา งานไม่ราบรื่นนะคะระวังคนที่ไม่ประสงค์ดีกับเรานะคะระวังการลงทุนด้วยใครกำลังจะไปลงทุนเกี่ยวกับหน้าที่การงานระวังโดนหลอกโดนโกงการเซ็นสัญญาการดีลงานวันนี้มีอุปสรรคนะคะเจอคนเอารัดเอาเปรียบเจอคนไม่น่ารักนะคะต้องดูดีๆนะคะใครไปทำงานวันนี้นะ ส่วนการเงินตึงมือนะคะรายจ่ายเยอะนะคะมีรายจ่ายที่เรา ไม่จำเป็นหรอกนะคะจริงๆตัดออกไปก็ได้แต่ว่าบางทีเราจะเอาอ่ะมันต้องเอาให้ได้วันนี้วันจันทร์นะคะมีเกณฑ์เงินรั่วนะคะใช้เงินเก่งนะคะระวังนะคะ อย่าสร้างหนี้เพิ่มเนาะส่วนความรักวันนี้นะคะมีฟิลเจ้าชู้ ถ้าใครมีแฟนแล้วอย่าเผลอใจ นะคะไม่งั้นปัญหามันจะระยะยาวแต่สำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้นะคะจะมีคน มาลุ่มหลงคุณนะคะแต่ดูด้วยว่าเขาโสดจริงไหมนะคะจะมีคนมาขอความรักจากคุณนะคะแต่ต้องดูดีๆว่าเขาโสดไหมคนวันจันทร์มีเสน่ห์นะคะทำให้คนลุ่มหลงได้นะคะจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงช่วงนี้มีเสน่ห์มีออร่าแต่ คนที่เข้ามาต้องดูดีๆนะคะรวมทั้งตัวเราด้วยถ้าเรามีคู่อยู่แล้วก็อย่าเผลอใจไม่งั้นปัญหามันจะเกิดนะคะอ่ะยาวเลยระยะยาวเลยนะคะส่วนสุขภาพวันนี้ระวังความเครียดสายตา มดลูกต่อมลูกหมาก ฝ่าเท้าหัวเข่าระบบข้อต่อต่างๆนะคะคอบ่าไหล่การอักเสบในร่างกายนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยความเครียดความดันนะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับคนพิการนะคะทำบุญกับเด็กทำบุญกับหมาแมวหรือถือศีลนะคะฟังเทศฟังธรรมนะคะสวดมนต์นะคะถือศีลปิดวาจานะคะหรือทำใจให้เป็นพระวันนี้เพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีเรื่องให้คุณหงุดหงิดใจนะเช้าๆอารมณ์ดีเที่ยงๆโอเคแต่พอตกเย็นมาหงุดหงิดมีเรื่องให้รบกวนจิตใจทำให้คนวันจันทร์วันนี้อารมณ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องรู้ทันจิตนะคะพอรู้ว่าโกรธให้รู้ว่าโกรธนะมันจะได้เบาบางลงเนาะ ไปต่อนะคะ <coughs> โชคลาภวันนี้มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ สื่อนำโชคก็คือเลขคำนวณเลขใกล้ตัวนะคะหรือกุมารเงินกุมารทองรักยมพี่ไข่นะคะให้โชคคนวันจันทร์011แล้วก็158ค่ะนะคะดูแลสุขภาพท่านด้วยนะคะระวังเรื่องความเครียดนะคะไมเกรนสายตานะคะโอเคจ้ะวันจันทร์ วันนี้รู้สึกว่า วันจันทร์กับ วันอาทิตย์เนี่ยดวงคล้ายๆกันนะพอตกเย็นมาจะมีเรื่องมากระทบจิตใจเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะช่วง 5-6 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยนะคะ ฟืนไฟในบ้านก็ให้ระวังด้วยขับรถขับลาอย่าขับรถเร็วนะคะเย็นนี้นะทั้งอาทิตย์แล้วก็จันทร์เลยนะคะ ก่อนที่จะไปวันอังคารนะคะก็เช่นเคยหมอดาวไปตอบก่อนเนาะ น้องมนบอกว่า